สวัสดีครับผมไคมูนวันนี้เรามาอยู่ในเกม Creatures of Sonaria กันอีกครั้งแล้วนะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวกูทำไมเหลือแค่นี้ว่าทำไมน้ำกับอาหารผมขาดขนาดนี้นะไม่รู้ไปโดนอะไรมานะตอนนี้แย่แล้วล่ะนะท่านผู้ชมน่าจะไปโดนอะไรมาสักอย่างนะตอนนี้เราต้องหาอาหารแล้วก็น้ำกินด่วนๆเลยนะท่านผู้ชมเราก็จะมาเอาชีวิตรอดให้ถึงสองร้อยปีกันนะวันนี้โอ้โห อะไรวะเนี่ย เกิดมานี่แบบน้ำไม่มีเลยอาหารไม่มีด้วยเดี๋ยวเรากินสักหน่อยตรงนี้นะกินให้หมด โอ้ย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 น้ำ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 ตอนนี้ต้องการน้ำหิวหิวหิวน้ำหิวน้ำ โคตรแย่เลยท่านผู้ชมตอนนี้โอ้โหโอ้โหเยี่ยมมากเลยโอ้ my god โอ้ยทำไมเกิดมาเป็นแบบนี้เลยวะ ว่าจะมาเอาชีวิตรอดให้ถึงสองร้อยปียังไม่ทันได้พูดอะไรเลยนะแบบเกิดมาปุ๊บกูหิวน้ำหิวข้าวเกือบตายนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นเจ้าตัวที่ชื่อว่า มันชื่อว่าตูดแล้วกันนะ <laughs> ไอ้เหี้ยพวกมึงดูหน้าปกคลิปเลยนะเออกูตั้งชื่อมันนะไอ้ตูดหมึกแล้วกันนะไอ้ตัวนี้นะ <laughs> เราก็แต่งสีมาแบบสีแดงแป๊ดเลยนะท่านผู้ชมสีแดงแป๊ดนะสีแดงแรงสามเท่านะโหกูนี่แหละของแรงเลยแหละนะท่านผู้ชมวันนี้เราต้องมาเอาชีวิตรอดให้ถึงสองร้อยปีให้ได้ด้วยไอ้เจ้าตัวนี้นะมันตุ้ยนุ้ยจังเลยนะฮะ <laughs> ดูนี่สิ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวเราไปหาอาหารเพิ่มเติมกันนะซึ่งวันนี้เราก็จะกินแต่พวกพืชผักผลไม้ที่มีประโยชน์นะเราจะไม่กินหญ้านะพวกที่ผลไม้ที่ให้บัฟนะเพราะว่าตัวเราเป็นสัตว์กินพืชนะก็เลยแบบไม่ต้องไปเบียดเบียนชีวิตใครนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวแท้งได้เลยอ่ะเออแบบเป็นตัวที่ถือว่าแท้งได้เลยอ่ะแบบถ้ามันยิ่งอยู่กันเป็นฝูงยิ่งจะเก่งด้วยนะความสามารถหลักๆของมันก็คือแบบประมาณแบบอยู่เป็นฝูงแล้วก็พวกผู้พิทักษ์รังอะไรประมาณนี้ถ้าวางไข่หรือว่าสร้างรังนี่ตัวเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปอีกนะและยิ่งอยู่เป็นฝูงนี่กูว่าแม่งใครเข้ามาแม่งกระทืบตายห่าหมดอ่ะเออผมว่าก็เป็นตัวที่เก่งอีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าเราก็เล่นอีกตัวหนึ่งไปแล้วนั่นคือไอ้นกไอ้นกดาบนะตอนนี้เราก็จะมาเล่นเออหมาโล่ควายโล่นะมันตัวห่าอะไรไม่รู้นะเสือโล่หรือเปล่าวะไม่รู้มันตัวห่าอะไรนะไอ้ตัวนี้เราจะเรียกมันว่าไอ้ตูดหมึก <laughs> เพราะว่า เพราะว่า <laughs> เพราะว่ามันตูดหมึกนะต้องดูนี่ให้ดีนะ ไอ้เหี้ยกูเกลียดตัวเองว่ะท่านผู้ชมตอนนี้อ่าวันนี้เรามาดูกันว่าผู้เล่นทุกคนหรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆเขาจะอาศัยอยู่ยังไงนะตอนนี้เราเป็นตัวที่ค่อนข้างอึดเราคงไม่ต้องกลัวอะไรมากนะแต่ตอนนี้เรายังเด็กเราก็ต้องยังกลัวอยู่แหละไปเราไปออกผจญภัยรวมพื้นเพลงนะจะยึดมั่นศรัทธามีพลังนะเออทันกันหรือเปล่านะกูนี่แหละนะ
ดูนี่สิแบท
<laughs> My Little Pony My Little Pony อ่า <laughs> อ้าวคิงกิโดเล่นะ สวัสดีครับคิงกิโดเล่เราไม่ได้เจอคิงกิโดเล่นานมากเลยนะเราเพิ่งมาเจอคิงกิโดเล่นะมึงอย่านะเว้ยเฮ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 ้ยเกินไปไอ้คิงกิโดเล่บังอาจมึงบังอาจไอ้คิงกิโดเล่ฮะฮะเป็นแค่คิงกิโดเล่เท่านะฮะมึงไอ้เหี้ยมึงกัดกูได้ไงวะไอ้คิงกิโดเล่ฮะ <laughs> ไอ้คิงกิโดเล่ไอ้เวนแม่งไปละช่างมันละกัน โอเค ตอนนี้เราโตกลายเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นนะอุ้ยเท่น่าดูเท่บาดใจเลยนะโอ้โหดูดิ ดูความเท่มีเขาโอ้โหกล้ามเนื้อเป็นมัดมัดอือมันหมาพิษบูนะเออแถมเป็นมัดไม่พอนะอือ อืม กูนี่แหละนะเจ้าแห่งนะ โอ้ยทำดอกไม้เป็นของกูเว้ย ใครก็ห้ามเข้าดูเดี๋ยวเราได้รับบัฟนี้ด้วยได้รับบัฟหนาวนะ <laughs> หนาวจุงเลยนะหนาวจุงเลยอ่ะเอาคูคูคูนะฟื้นฟูพลังงานเพิ่มศูนย์อะไรเฮียเพิ่มศูนย์ทุกอย่างนะก็คือแบบไม่มีไม่มีเฮียอะไรเลยอ่ะเออแค่มันขึ้นมาเท่ๆเฉยๆนะ <laughs> คืออะไรวะมันขึ้นมาเท่ๆเฉยๆนะโอ้ก็ประมาณว่าแบบเราไม่โดนผลกระทบอะไรจากหน้าหนาวอะไรประมาณนี้แหละเออโอ้ย เราเป็นสัตว์ที่เอ่อครองอาณาเขตที่นี่ไว้นะเราจะปกครองที่นี่นะถ้ำดอกไม้คือที่ของเราถ้ามันไม่ใช่แบบยังไงดีถ้ามันไม่มีตัวเหี้ยๆเกินไปก็ช่างแม่งแล้วกันนะตัวเหี้ยๆเกินไปอย่างพวกคนละทอสอะไรนี่กูค่อยหนีเออถ้ามันไม่ใช่ตัวเหี้ยที่เราสู้ได้เราก็จะปกป้องอาณาเขตนี้ของเราไปให้ได้นะไอ้น้องตัวอะไรวะน่ะเฮ้ย เอาปลาล่าเฮ้ยอยากได้ไหมอยากตายไหมเฮ้ยก็เป็นตัวแทงที่โอเคอีกตัวหนึ่งแต่ความเสียหายค่อนข้างต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนะเออลองดูไหมลองดูไหมฮะ อยากรู้ไหม อยากรู้ไหมว่าพี่ในควิดแรงขนาดไหนไอ้น้องอืม เอาคุกคนเลยแม่งบินดูเฮียนี่มันแม่งคงจะคิดประมาณว่าเฮียนี่แม่งเป็นอะไรวะแม่งจะเข้าหลังกูปะเนี่ย <laughs> อ้าวสงสัย นอนเลยเข้าหลังไหมอยากโดนเข้าหลังไหมฮะฮะ อ๋อลุกเลยไปไหนไม่ต้องไปอยู่กับพี่นี่แหละน้อง <laughs> อ้าวเอ้ย เอ้ยแม่งตัวเฮียอะไรวะน่าเกลียดจังว่าไม่มีขามีแต่ปีกนะเดี๋ยวเราต้องหาที่สร้างรังดีๆด้วยนะเพราะว่าถ้าสร้างรังแล้วเราก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะก็เป็นตัวที่ดีมากเลยนะที่สามารถแบบมีฝูงมีรังอะไรแล้วจะเก่งขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะเอาเฮียนี่แม่ง เอ้ยทะลึ่งทะลึ่งตึงตัง ทะลึ่งตึงตังทะลึ่งทะลึ่งตึงตังมึงลงไปในน้ำเลยจะได้หนีไม่ได้เรียบร้อยมึงเรียบร้อย ทะลึ่งตึงตังทะลึ่งทะลึ่ง <laughs> บังอาจบังอาจนะเกือบแล้วนะมึงเกือบแล้วนะมึงเกือบแล้วนะ แม่งบินหนีไปแล้วนะตัวโอ้เชี่ยตกใจเฮ้ยตัวใหม่อย่างเท่อะอุ้ย มังกรตัวใหม่อย่างเท่อะดูนี่สิ ว้าว อุ้ยเท่ใช้ได้เลยเนี่ยอยากได้จังเลยอ่ะเออท่านผู้ชมอยากดูหรือเปล่านะผมเล่นมังกรตัวใหม่เนี่ยเออ ไอตัวใหม่นี้ค่อนข้างดูดีเลยนะมีสไตล์นะเป็นมังกรที่อืมม่วงได้ใจจริงๆเลยเออถ้าแต่งเป็นสีแดงน่าจะเท่น่าดูนะนี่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  <laughs> เอ้ย มันเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำวะ มันมันดูเป็นสัตว์น้ำอ่ะมันดูว่ายน้ำได้อ่ะว่ายน้ำได้หรือเปล่าอ่ะฮะ แกว่ายน้ำได้หรือเปล่าแกเป็นสัตว์ทะเลหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิเฮ้ย มึงอยู่นิ่งๆ เฮ้ย <laughs> มึงอยู่นิ่งๆดิ เฮ้ยไปไหนอยู่นิ่งๆ <laughs> แม่งบินไปละทำไมเขาเล่นสัตว์บินกันเยอะจังวะมีแต่คนเล่นสัตว์บินนะอะไรกันเนี่ยเฮ้ยมีแต่สัตว์บินเซ็งจังเลยอ่ะเราอยู่ถ้ำดอกไม้มานานแล้วเอ้ยเฮีย เฮ้ย มัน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 โหดนะน่ะไอ้นั่นน่ะ เฮ้ย มึงระวังนะพี่กบขนองนะพี่โตนะพี่โตแม่งไล่ต่อยกูแน่เลยเนี่ยเฮ้ย จะไล่ต่อยกูป่ะเนี่ย อย่ามาไล่ต่อยกูนะเฮ้ยผมว่าอันตรายนะแถวนี้ไอ้ม่วงม่วงไอ้มังกรม่วงนี่มันจะแดกเราเปล่าวะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยมันมีสองตัวแล้วมียุงมาไล่แดกกูด้วยหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมันน่ากลัวจังว่าแถวนี้ไปดีกว่านะเราทิ้งถ้ำดอกไม้กันดีกว่า <laughs> กูปลดแอกแล้วเออกูขอจากลาจากทางถ้ำดอกไม้นั้นไปนะมันอันตรายเกินไปมันดูน่ากลัวมากเลยเออเฮ้ยไอ้แมลงสาบตัวนั้นเปล่าที่เราเห็นน่ะเฮ้ยยุงเวนนี่มึงบังอาจเฮ้ยอะไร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 เวนเอ้ยกู จิกหัวให้ตายซะหรอกเออมันตีเราไม่เข้าเลยนะตัวเราก็ถือว่า โหดหินโหดหินโหดเอาเรื่องกูอะกูเอาเรื่องนะมึงเอาไงหืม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 เอาเหรอเอาเหรอไอเวนหืมจะเอาเหรอเอาเหรอหืมหืมหืม หืมไปไหนไม่ต้องอ้าเฮ้ยเว้ย กูลงพื้นไปแล้วไอเวน <laughs> ยุงแบบเชี่ยอะไรวะเมื่อกี้แม่งเขาเรียกว่าพิกเกอร์โยกนะพิกเกอร์โยก <laughs> โยกเลยกู ทำไมแม่งมีแต่คนอยากแดกเราวะ ดีนะที่ตัวเราเป็นตัวอึดอะเออเนี่ยอึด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 แน่นนะอึดและแน่นด้วยเออแบบมันดูแน่นปักอะแบบโดดทับนี่ตายห่าเลยอะเออ <laughs> กูเนี่ยโดดทับหัวพ่อมึงตายได้เลยเออ <laughs> ไปกินโอ้โหชัวเอ้ยอะไรอะไรไอตัวนี้ฮะฮะมึงเอาไงเรเนี่ยเอาเหรอ มึงลงไปใต้ดินไปฮะมึงมึงลงไปใต้ดินไป มึงเอาไง เป็นไอ้พวกตัวบินไอ้พวกตัวบินทั้งหลาย กูขนาดกูยังไม่โตเต็มวัยกูยังเอามึงได้ขนาดนี้นะถ้ากูโตเต็มวัยนะมึงขี้แตกไปแล้วป่านนี้นะ เฮ้ยไปไหนเวนมึงไปกูพามึง wind walk เลยเวน อยาก wind walk เหรออยาก wind walk ใช่ไหม ชีวิตนี้อยากตายแล้วใช่ไหมไม่อยากอยู่ใช่ไหม ชีวิตมึงไม่อยากอยู่แล้วใช่ไหมมากัดกูแบบนี้นะ กูอะ กูโหดมึงอีกเยอะกูโหดมึงเยอะไอ้เวรนี่ เฮ้ย อย่ามาทำให้พี่โมโหนะ นี่ ตัวพี่เป็นโหดนะตัวพี่เป็นโล่โล่ที่หนักนะหนักกว่าหัวแม่มึงเลยนะ ขนาดเป็นวัยรุ่นยังได้ขนาดนี้เออ เราเราโตเต็มวัยนี่ไม่ไม่ไม่มีใครเอาเราลงแล้วล่ะผมว่านะเมื่อกี้มันคงแบบเฮ้ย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 พี่ครับพี่ครับอะไรวะเนี่ยเอ้ยมันกัดกูแล้วอะไรประมาณนี้นะเฮ้ยเห็นแมลงสาบอยากเป็นลูกน้องพี่เหรอเฮ้ยมันตามดูตูดเราหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเล่นเหรอเพื่อนเล่นเหรอเพื่อนเล่นเหรอกูถามอ่ะเพื่อนเล่นเหรอเพื่อนเล่นเหรอ มึงเพื่อนเล่นเหรอฮะฮะเพื่อนเล่นมึงเหรอกูเพื่อนเล่นมึงเหรอฮะกัดกูแบบนี้ฮะตายห่าหมดละเออ กล้ามกูใหญ่ขนาดไหนดูแขนกูดิกูตบทีตายห่าเลยเวรนี่พวกเวรเนี่ยพวกไม่ดูรุ่นนะพวกไม่ดูรุ่นเขาเรียกอะเออ เรียกกูไข่มูลจอมพลังนะ เฮ้ยขอไก่พันแม่อีกนิดเดียวท่านผู้ชม เห็นมากได้ไหม โอ้ได้เว้ยได้อะไรโอ้ยน้ำหนักเพิ่มโอ้ยได้ตามคำขอเลยเว้ยสวัสดีครับเอ้ย สวัสดีครับผมเราเป็นตัวที่แข็งแกร่งแล้วนะตอนนี้ ที่มัน รู้สึกดีจริงๆเลย การเป็นผู้ที่แข็งแกร่งนี่มันรู้สึก นี่มันรู้สึกแบบนี้นี่เองนะโอ้โหผมบอกเลยอ่ะใครที่เล่นแล้วเลือกตัวนี้นะ หรือว่าซื้อตัวนี้มาเล่นนะบอกเลยคุ้มนะมันโหดอ่ะมันอึดมันโหดมันแรงนะมันเร็วมันคาบได้มันกระทืบเราตาย <laughs> เออนี่ห่าวห่าวหนีพิมพ์ภาษาจีนไม่ได้ <laughs> มันหนีห่าวหรือเปล่ามันมันพูดอะไรวะบอเหินห่าว <laughs> เฮ้ย มันมันไม่รู้แล้วไอ้เหี้ยหนีห่าวมาสบายดีหรือเปล่าล่ะเออกูกูอ่านไม่ออกไอ้เหี้ยพิมพ์ภาษาจีนไม่ได้ เฮ้ย ตัวเรานี่เป็นตัวใหญ่ไม่พอนะยังหิวเร็วอีกนะหิวเร็วจริงๆนะตัวเราเนี่ยแถมน้ำหนักเยอะด้วยตอนนี้เท่าไหร่ละโอ้โหเก้าพันละโอ้แป๊บเดียวเองนะเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่น้ำหนักเร็วมากเลยนะแบบ น้ำหนักเยอะอ่ะเออน้ำหนักเยอะเร็วอ่ะ <laughs> สงสัยอ้วนนะไปเราสะสมไขมันก่อนนะตอนนี้อือหือ เราต้องเดินทางหาอาหารไปเรื่อยๆงั้นเหรอ เออฉันอยากได้ฝูงจังเลยมีไหม ไม่มีใครเล่นตัวเราเลยอ่ะเออ เหมือนว่าเซิร์ฟนี้จะมีคนไทยนะท่านผู้ชมผมไปแอบส่องส่องแชทดูมีเขียนเขียนถึงกันนะมึงคนไทยหรือเปล่านะมึงคนไทยใช่ไหมเนี่ย <laughs> นะประมาณนั้นนะ ก็น่าจะมีคนไทยกำลังเล่นกันอยู่นะตอนนี้รู้เปล่าคนไทยนี่แกล้งสนุกสุดแล้วนะเพราะว่าแกล้งแล้วมันมันโวยวายสนุกดีอะมันโวยวายแบบโอ้พ่อพ่อมึงตายอะไรเงี้ยเออแบบเหมือนเราไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มันนะเออถ้าเราฆ่ามันบ่อยๆอะนะเฮ้ย ไอ้เหี้ย ท่านผู้ชม มันมันมันมีคนเลียนแบบเราเฮ้ยตัวแดงเหมือนกันเลยมึงใครเนี่ยเฮ้ยมึงมึงมึงกูหรือเปล่า เทเปล่าแม่งมีการถามด้วยว่าเทเปล่าแล้วแม่งสีเหมือนกันเดะเลย เกือบเดะดิเกือบเดะเกือบเกือบเกือบเหมือนกันเกือบเหมือนกันเกือบเหมือนกันนะเกือบเหมือนกันมันตัวเมียป่ะวะใช่ใช่มันตัวเมียผมตัวผู้ กูขวิดมึงตายเลยมึงเข้าอาณาเขตกูเฮ้ยแต่ว่าถ้าตัวเราถ้าแบบ เฮ้ยมันมีอีกสายพันธุ์เราอีกตัวหนึ่งเฮ้ยตัวเด็กด้วยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้มันกามอสไอ้เหี้ยมึงปลอมตัวนี่หว่าไอ้กามอสไอ้เหี้ยสีมันจะมาคล้ายกันทำไมวะเออมึงจะมีคนโทนแดงแบบกูทำไมวะ เออรู้มึงเลียนแบบกูสารภาพมาฮะ ตัวเราโตกับมันนะเราสามารถกำจัดมันได้นะเนี่ยเอ้ยกำจัดจุดอ่อนได้นะเออระวังกูกำจัดจุดอ่อนนะ ระวังกูกำจัดจุดอ่อน <laughs> เฮ้ยมันออกไปแล้วเว้ยมันกลัวเรากำจัดจุดอ่อนหรือเปล่ามันได้ยินเสียงเราบอกว่าจะกำจัดจุดอ่อนหรือเปล่าวะ <laughs> มันก็เลยออกเลยสรุปก็คือตัวเรานี่แม่งต้องเดินไปทุกที่สินะเพราะว่ามันหิวเร็วมากเลยอ่ะกินเยอะด้วยอ่ะกินจุนะ เฮ้ยชีวิตตอนนี้เราเริ่มสงบสุขเลยนะมันไม่มีใครมากล้าแหย่มกับเราแล้วล่ะตอนนี้นะ โอ้โหถ้ามันแหย่มนะกูว่าโดนควิดขี้แตกอ่ะเออ <laughs> ขี้แตกเลยอ่ะเออ เฮ้ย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 มันไม่ใช่สัตว์น้ำมันมีจระเข้อยู่ตรงนี้โอ้ my god โอ้ยป้องกัน ฮะฮะ อ้า ไอ้ไอ้ โอ้ยจระเข้กูตาย ไอ้ แม่งท่านผู้ชม ตอนนี้เราทำการเกิดใหม่แล้วนะ ไอ้เหี้ยตายห่าเลยอะเมื่อกี้อย่างเหี้ยเลยไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา ทำการมีชีวิตใหม่นะ <laughs> เอาชีวิตรอดใหม่นะเราต้องหาอาหารนะรอผมเติบโตก่อนนะเดี๋ยวตัดไปตอนโตเลยแล้วกันตอนนี้ยังเด็กกระโปรงเหมือนเดิม แม่งเดี๋ยวถ้ามันมีอะไรเหี้ยๆเดี๋ยวผมตัดมาให้ดูเลยกันเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็กลับมาเป็นตัวโตเต็มที่เหมือนเดิมแล้วนะตอนนี้ก็เราก็น่าจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ต่อไปอีกแล้วนะ มาดูกันที่ว่าเราจะถึงสองร้อยปีไหมนะครั้งนี้ โตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวละ ไหนมีตัวพืชให้กินไหมตรงนั้นไม่น่าไหวนะมันใหญ่ไปเฮียนี่อะไรวะเนี่ยมึงพังตัวเป็นต้นไม้เหรอ <laughs> มีคนพยายามพังตัวเป็นต้นไม้ด้วยนะ อ้าวหายไปละ <laughs> อะไรวะนะตัวเล็กฆ่าตัวใหญ่เหรอ มึงกากขนาดนั้นเลยเหรอวะ เอาเคนเคนวิ่งใส่ <laughs> เคนวิ่งใส่เคนหน้าดำวิ่งใส่เลย <laughs> เฮ้ย มึงกินกันแบบนี้เหรอกูแดกพืชโชว์เลยอะวิ่งไปดูดิเป็นไงกันบ้างวะ เอาเคนตายห่าเลย ไอ้เหี้ยเคนตายห่าไปละ <laughs> อ้าวตอนนี้เราสามารถเลือกโชคชะตาของกูได้แล้วนะตอนนี้เราจะเอาเป็นเอ่อกูดาวกัด ความเสียหายกับน้ำหนักเพิ่มขึ้นเอานี้แล้วกันนะเป็นตัวที่มีพลังมหาศาลนะ ตอนนี้น้ำหนักเราอยู่ที่เอ่อหมื่นสามนะหมื่นสามแล้วหมื่นสามแล้วพลังโจมตีอยู่ที่ ตอนนี้เรามีบัฟอยู่มันก็เลยเป็นสองร้อยนะสองร้อยสี่สิบสองนะเฮ้ยคนละทอสคนละทอสกำลังโดนไอ้เคียนั่นไล่ล่าหรือเปล่าน่ะเฮ้ยจริงด้วยเว้ย อย่าอย่ามาใกล้กูนะเว้ย มึงล่ากันไปนะ ถ้ามันล่าเรานี่ชิบหายแล้วเนี่ย สร้างรังตรงนี้เลยดีไหมเนี่ย จะได้มีพลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะ เนี่ย อ้าวมันเลื้อนไปทั่วเลยนี่หว่า เรารอดูนะมันจะล่าเราหรือเปล่า <laughs> นี่คนละทอสคนละทอสเดือดแล้ว มันมันเอาตัวใหญ่มาแก้แค้นแล้วดูดิ <laughs> มันเอาตัวใหญ่มาแก้แค้นอะอ่ะมึงโดนแล้วไงว่าเชี่ยออกเกมไปเลยมันออกเกมไปเลยท่านผู้ชม อ๋อเฮ้ย มันจะเอากูละเอา กูเกี่ยวอะไรอะ <laughs> กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว เฮ้ยอย่าดิ กูไม่เกี่ยว กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว ไอ้เชี่ยคนละทอสแม่งผ่านวะเฮียตายแล้วผ่านนี่หว่ากูเกี่ยวอะไรเล่ากูไม่เกี่ยวเว้ยตอนนี้น้ำหนักเราอยู่ที่หมื่นห้าแล้วนะพลังโจมตีอยู่ที่สองร้อยหก เลือดอยู่ที่หมื่นหมื่นหนึ่งพันนะโอ้โหถือว่าเลือดเยอะเอาเรื่องเลยนะเนี่ยแต่ตอนนี้เรายังโตไม่เต็มที่เท่าไหร่รอเป็นสองร้อยปีนะเดี๋ยวเรามาดู stack กันอีกครั้งว่า stack จะขนาดไหนกันนะเฮ้ยข้างหน้ามีเคนด้วยวะ มันจะมาล่าเราหรือเปล่าเนี่ย มันจะล่าเราหรือเปล่า เอาหรือเปล่าล่ะฮะ อยากเอาไหมล่ะ วิ่งหนีเฉย <laughs> มีคนมีคนเครื่องกากนะมันบอกว่าคนโคตรเยอะคอมกูค้างแล้วไอ้เหี้ยโคตรค้างเลยตอนนี้ <laughs> อ้าวจะมีศึกยุทธหัตถีหรือเปล่าแถวนี้ จะเกิดศึกหรือเปล่าผมรอดูอยู่เนี่ยแม่งคนไทยหมดเลยนะน่าจะเป็นเด็กกระโปรงเลยแหละเออเอ๊ะอะไรวะนะ เฮ้ยเชี่ยกูมาด้วยเลยสวัสดีครับ <laughs> เอาเฮ้ยเฮ้ย โคตรมาหาบักแล้วเอา ไปด้วย เอาชิบหายละเอา กูอยู่ที่ไหน เฮีย backroom กูเข้า backroom แล้วท่านผู้ชม กูเข้า backroom อ้าวพี่อยู่ใน backroom แล้วใครจะมาทำลายพี่ได้อะขึ้นความร้อนเฮ้ย เรามาสำรวจ backroom กันดีกว่านะ เนี่ยเดี๋ยวผมพาสำรวจ backroom นะ มีห้องให้ด้วยมันจะคงจะไม่มีผีมาไล่แห่เราใช่ไหม นี่มัน backroom ของจริงเลยเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ backroom เล่นๆนะมีห้องตรงนี้ด้วยดูนี่สิเราอยู่ backroom นะตอนนี้สงครามน่าจะเกิดขึ้นข้างบนนะได้ยินเสียงคนตายแล้วก็คนตีกันนะเดี๋ยวขึ้นไปก่อน เราต้องรีบขึ้นโอเคขึ้นมาละ อ้าวจระเข้มันเอาหมดเลยเว้ย โอ้ยเชี่ยไม่กวนตีนจัดเลยกูคว้ามึงได้นะหืมหืมกูคว้ามึงได้แล้วไอ้เชี่ยไอ้จุงเวนหืมหืมเอ้ย hitbox เชี่ยเกิน ไอ้ยุงเวนตายโอ้โอ้ยรอดได้รอดได้เว้ยกูรอดกูรอด อ่า อ่า เอาแหละท่านผู้ชมครั้งนี้ศึกครั้งนี้กูรอดเฉยเลยนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ เอาเชี่ยนี่แม่งไอ้เชี่ยนี่แม่ง เอาเชี่ยกุนตีนกูเหรอหืมหืมกุนตีนกูเหรอหืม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 คิดว่ากูจะตายจะตายเหรอหืมหืมหืมใครเนี่ยมากัดกูตอนกูเลือดน้อยเนี่ยหืมหืม ตายห่าไปเวนแม่ง เอาว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะผู้ชมบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บเฮียแม่งกลับมาฆ่ากูด้วยเวน